อู้สวัสดีค่ะทุกคนนี่ วันนี้นะคะพามาดูของเข้านะคะ พี่ๆขาตัวนี้จะเป็นงานเสื้อลูก เสื้อลูกของรถรุ่นอะไรมาดูกัน เสื้อลูกของเวฟร้อยยี่ห้านะคะ ลูกค้าลูกห้าเจ็ดนะคะ ตัวนี้นี่แบรนด์แพ็กเกจกล่องแบบนี้เลยนะคะร้อยยี่ห้าจะมีทั้งลูกห้าหกแล้วก็ ห้าเจ็ดนะคะ ลูกค้ามีสองขนาดให้ลูกค้าเลือกนี้ ในกล่องลูกค้าจะได้อะไรบ้างนี่เลยค่ะ ตาเด <laughs> หนึ่งกล่องนะคะ นี่ลูกค้าเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ งานแบบนี้เลยนะอึ๊บ ด้านหลังนี้ก็หมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวดูกันบ้างนะคะว่าจะได้อะไรไปบ้างนะคะ นี่เลย เปิดมาได้เลยค่ะอู้นี่ได้ประเก็นนะนี่นะ ได้ประเก็นคอท่อประเก็นอะไรเยอะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าหนูก็พูดไม่ถูกอ่ะ แล้วก็นี่เลย นี่โอ้ย นี่ ได้กิฟต์นะคะ ได้อะไรไม่รู้ว่าเรียกไม่ถูก แล้วก็นี่สลักใช่ไหมไม่แน่ใจนะคะนี่ งานลูกพร้อมเสื้อนะคะ ลูกค้าแบบนี้ ตัวนี้ลูกห้าเจ็ดนะคะ ลูกค้าขานี่นะนี่โอ้ยงานลูกอย่างดีนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็น หัวเรียบนะคะ หรือว่าหัวอะไรหนูก็ไม่แน่ใจนะนี่ ใครอยากได้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าตัวนี้ เสื้อไม่มีรอยไม่มีแบบรอยแบบอะไรเลยนะคะ ลูกค้านี่ แบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าร้อยยี่สิบห้าลูกห้าเจ็ดนะคะ ใครจะจัดใครอยากทำลูกใหญ่จัดไปได้เลย ตัวนี้ครบจบไม่ต้องหาซื้อแยก ไม่ต้องหาซื้อของเพิ่ม ได้ไปเลยในราคา ห้าร้อยกว่าบาททุกคน ห้าร้อยนี่ได้ครบเลยนะ ไปซื้อร้านอื่นหกเจ็ดร้อย ซื้อร้านหนูห้าร้อย ได้ครบจบไม่ต้องไปหาซื้อแยก ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่ม นะคะ ลูกค้าใครอยากได้นะคะ จิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลย สินค้าพร้อมจัดส่ง สินค้าพร้อมจัดส่งนะคะ ลูกค้าวันนี้เข้ามา เดี๋ยวนะ เข้ามากี่อันนี้ สอง ว้าย สองสี่หกแปดสิบสิบสองเข้ามาสิบสองเซตนะคะ ลูกค้าเข้ามาสิบสองอันนี้นะสิบสองเซตนะ ใครไวใครได้นะคะ ลูกค้านี่นะ สินค้าพร้อมจัดส่งแล้ว ใครสนใจจิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยค่ะ